เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงได้ไหม
เอาเลยคนเลย
ความที่นี่ค่ะ สั่งนะไปสั่งไว้ ขาหมูค่ะ
สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
สีเริ่มขึ้นสี ทีนี้เราก็ อ่าหีบไว้หีบไว้
นี่ตอนเสร็จแล้ว
ปรุงให้หน้าหมดเลยนะ เด้ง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 
เด้งเด้งหนังแวว
ของร้านเสิร์ฟเองเลยอ่ะ
แล้วค่ะ
นี่น่ากินจังเลย
นี้อันนี้นะคะขาหมูฮ้องส้มค่ะ
อันนี้อะไรนะคะ
ขาหมูฮ้องส้มค่ะ
หมูหน้าตา
ขาหมูฮ้อง
ห้องส้ม
ฮ้องส้มต้มหมูเต้าหู้ปลา
ปกติหนูไม่กินขาหมูนะคะเนี่ยแต่หนูอยากลอง
ถ้าหนูไม่กินหนูพลาดนะคะ
ค่ะอันนี้ต้องลองค่ะ
นุ่มอร่อยมากเลยค่ะ
นุ่มไหมคะ มันนุ่มใช่ไหม
ใช่
คากิในฝัน
อืม
อืม
เป็นไงบ้างคะ
นุ่มมาก
อืม ต้องลองแล้วแหละ
อ่ะลอง
ท่านพาณิชย์ลองค่ะลองค่ะ
มีสามชั้นค่ะท่านพาณิชย์ค่ะ ต้องลองแล้วแหละ
วันนี้ไม่กลัวอ้วนเลยค่ะ จัดเต็มค่ะ
รสชาติ
อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อย
เนี่ยเราชอบ
รสชาติกลมกล่อมมาก
อืม
อืมนุ่ม
นุ่มค่ะ
อืม
อร่อยด้วยนะ
อืมอืม
อืม ขาหมูฮ้องส้มเป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดพังงาค่ะ ทำกันทานตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบัน มีเครื่องปรุงก็คือขาหมูนะคะ ส้มควาย พริกแห้ง กระเทียม หอม ตะไคร้ แล้วก็ข่าค่ะ วัตถุดิบหลักหลักเลยค่ะ
จุดเด่นและความอร่อยของหมูฮ้องส้มนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือความกลมกล่อมรสชาติที่ลงตัวจากส้มควายที่มีความเปรี้ยวเบาๆ มีความเผ็ดเบาๆของพริกทอด มีความหอมของข่า ตะไคร้ หอมกระเทียมเป็นเครื่องสมุนไพรค่ะ ขอเชิญมาชิมที่ร้านเจ๊น้องนะคะ ตั้งอยู่ณ สิบสอง หมู่ สิบสองทับสิบสอง ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาค่ะ
มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สาม หก สี่ เจ็ด เก้า ค่ะ
เฟซบุ๊ก แฟนเพจมีไหมครับ
มีค่ะ เพจร้านเจ๊น้องเลยค่ะ